สวัสดีค่ะ ชื่อแปมค่ะ เป็นหางเครื่องแดนเซอร์ ผู้หญิงอยู่ในวงเสียงอีสานค่ะ เป็นทอมค่ะ เริ่มต้นเลยที่คิดว่าเจ้าของแม่นละมักผู้หญิงละกล้าเปิดเจ้าของ ในคำว่าเพศที่สามตอนนั้นก็คืออย่างละกันหนึ่งพ่อแม่น่ะมองเฮาว่าเฮาเป็นผู้หญิงอยู่แล้วเฮาบ่เคยบอกเฮาบ่เคยแบบจั่งซี้พ่อกับแม่ก็บ่เคยเห็นว่าทอมจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะพอเฮามาใช้ชีวิตพอเฮาตัดสินใจปึ๊บเฮาบอกแม่แม่ก็ยังรับบ่ได้เฮาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอยู่นี่ก็ถ้าถามว่าถูกรังเกียจจากสังคมบ่อยู่นี่สิบ่ถูกรังเกียจแต่ว่าสิบ่เหยียดกันเลยล่ะ แต่ว่าถ้าเป็นกลับบ้านไป ก็จะเป็นแบบว่ามีนินทาแหน่เฮ็ดให้พ่อแม่เราแบบว่าบ่สบายใจจั่งซี้นะค่ะวันนี้จะแปลงร่างเป็นผู้หญิงนี่คือชุดของเราเนาะลางเทื่อเนาะบางเทื่อเรื่องเพศเนาะแบบว่าเฮาเว้าเฮาเป็นเพศที่สามอยู่แล้วถ้าแม่นเฮาเว้ากับพ่อกับแม่เฮาหรือว่าเว้ากับหมู่หรือว่ากับองค์กรของเฮานี่หรือว่าจะเปรียบเทียบกับในหมู่บ้านเนาะถ้าเฮาใช้ชีวิตในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านอาจสิบ่เข้าใจเฮาส่ำที่ว่าเฮาใช้ชีวิตในตรงนี้ในภาพรวมของคนหลายๆแล้ว มันหลากหลายเพศหลากหลายอันนี้แบบเฮาก็เข้าใจกันไหมคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับน้องสแตมนะครับ ถ้าถามเมื่อก่อนกลัวกลัวกับคำว่ากลัวโดนว่าเฮ้ยพวกนี้เป็นกระเทยจะมาทำงานนู่นนี่นั่นได้หรออย่างเงี้ยครับ แต่ถามว่าทุกวันนี้ไม่เลยครับ เพราะว่าสังคมเราเปิดกว้าง ถ้าสังคมเปิดกว้างทุกคนยอมรับ มันก็สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้กันทุกคน ถ้าถามว่าเหมือนแต่ก่อน ก็ยังมีบุคคลแต่ละบุคคลที่เขายังไม่ยอมรับ หรือเขายังบูลลี่ในเรื่องการเป็นเพศที่สามการแสดงตัวอยู่ อย่างนี้เราก็ถ้าถามว่าเราเก็บมาใส่ใจ มันก็ทำให้เราลำบากใจมากกว่า
แต่ถ้าถามว่าสังคมภายนอกทุกวันนี้รับไหมรับได้เยอะเปิดรับได้เยอะเหมือนที่เรารู้ก็คือเปิดรับได้กว้างกว้างมากขึ้นแต่เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่จะเป็นนี่ยังต้องปิดกลัวสังคมรอบนอกรู้โน่นนี่นั่นแต่สมัยนี้เขาไม่ปิดแล้วครับเปิดเพราะว่าความสามารถความหลากหลายทางเพศเยอะก็จริงแต่ความสามารถก็เยอะตามด้วยอย่างบางคนเนี่ยไม่ใช่แค่เต้นอย่างเดียวทำหลายหน้าที่ทำแผนกอย่างแผนก costume ก็มีแผนก costume ก็มีไปเต้นด้วยไปอะไรด้วยความหลากหลายเราไม่ได้แยกแยะเราไม่ได้คิดปัญหาถึงความหลากหลายหรือว่าความแตกต่างทางเพศนะครับเราไม่ได้คิดเราเอาที่ความสามารถเป็นหลัก
ในวงการหมอลำ ไม่ว่าจะเป็นวงนี้หรือวงอื่นๆ เราก็สามารถคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ เราก็เลยรู้สึกว่าหมอลำ มันเหมาะสมกับ เพศทางเลือก ว่าเขาเปิดโอกาสให้อย่างเงี้ยครับ